สวัสดีครับ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการปรับกรดนะครับ ปรับ กรดน้ำปรับกรดปรับด่างค่า พี เอช นะครับ โดยใช้เครื่องมือวัดคือตัวนี้ เครื่องมือวัดน้ำ ความเป็นกรดเป็นด่างนะครับ ค่า พี เอช อันนี้เราตักน้ำขึ้นมานะครับ อันนี้ได้ตักอ่าเดี๋ยวผมตักให้ดูใหม่อย่างนี้ ก่อนที่เราจะ ปลูกผักนะครับ เราต้องมาปรับน้ำก่อน แล้วใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับอ่าจุ่มเข้าไป อย่างนี้ทิ้งไว้สักครู่ให้ให้ตัวเลขให้ตัวเลขนิ่งนะครับ อย่างนี้ อันนี้โดยเฉลี่ยของผมจะอยู่ที่เจ็ดกว่าบางอันก็แปดนะครับอีกรอบนี้จะมาแปดละ ค่า พี เอช จะเป็นแปด ทีนี้ จากที่เราได้ทำบ่อยครั้งก็ประมาณได้ อันนี้เราเราค่อยๆปรับนะครับ คือน้ำมันเป็นด่างนะครับ ถ้าเลย ค่าที่พืชต้องการคือ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า นะครับ ค่าตรงนี้จะเป็นกลางๆ ไว้สำหรับให้พืช ผักเราได้ดูดปุ๋ยไปกินได้แบบ ครบถ้วนสบายๆนะครับ ถ้าน้ำเป็นกรดมากหรือเป็นด่างมากก็ไม่ดีนะครับ อันนี้เรา มันเป็นด่างค่าขึ้นไปแปดเราก็จะปรับลงโดยใช้กรดนะครับ กรดนี้จะเรียกจะเป็นกรดไนตริกตัวนี้ มีขายทั่วไป ความเข้มข้น หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เราเอามาเจือจางบีบใส่ อันนี้ก็ค่อยๆปรับไปทีละหนึ่งซีซีก็ได้ แต่ของผม ปรับบ่อยก็จะรู้แล้วว่า อันนี้ประมาณถ้าขึ้นมาหลัก เลขแปดเนี้ย จะใส่ไปสองซีซีก่อน สองซีซีก็เหมือนจะได้ อันสามอันเนี้ยผมได้ปรับแล้ว ใส่สองซีซี เนี่ยตรงนี้เลยใช้ไซลิง เป็นตัวดูดดูดกรดออกมาแล้วก็มา ปรับ เดี๋ยวผมทำให้ดูอ่าดูอันนี้เป็นตัวอย่าง อันนี้มันได้แปดผมจะฉีดสองซีซีเดี๋ยวเบื้องต้นเราก็จะดูด ดูดกรดไนตริกมา เราจะใช้ไซลิงดูดกรดไนตริกขึ้นมา นี่ ดูตามกันไปนะครับ เราจะใส่ ครั้งละ หนึ่งซีซีขึ้นไปก็ได้ แต่ผมจะใส่สองเพราะว่าหนึ่งไม่พออาจจะเป็นหนึ่งครึ่งหรือสองหรือสองครึ่งแล้วแต่อันนี้ผมจะใส่แค่สองก่อน อ่าก็บีบ บีบเข้าไปเนี่ยมีตัวเลขอยู่ เราก็ใส่สองนะฮะ อันนี้ดูดมาสี่ก็เอาไปสองก็จะต้องเหลือสองอย่างนี้ อ่าอันต่อไปก็ทำเหมือนกัน อย่างนี้ อ่า ก็แบบนี้เลยแล้วเราก็คนน้ำ พอเรา ผสมแล้วเราก็คนน้ำ ให้กรดมันละลาย เจือจาง เสร็จแล้วตักน้ำเอาขึ้นมาวัดค่าอีกรอบ ทิ้งไว้สักครู่ ตัวเลขจะค่อยๆลง เนี่ยจะลงไปเราจะเอาค่า ระหว่าง ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า ถ้ามันไม่ได้เราก็ปรับลงอีกถ้ามันยังสูงอยู่แต่ถ้าค่า มันลงเกินเราก็เจือจางน้ำเอา โดยประมาณ เจือจางน้ำ แต่อันนี้ลงมา หกจุดแปด เรายังไม่นิ่งน่าจะลงไปได้อีกก็น่าจะพอดี จะปรับไว้ที่ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า อย่าปรับเกินนั้นนะครับถ้าต่ำกว่า ห้าจุดห้า ลงไปมากมันจะเป็นกรดแล้วจะทำให้รากเน่า อันนี้เราต้องรอให้เข็มนิ่ง อันนี้ลงมา หกจุดหก แล้ว เห็นไหมครับ เป็นทางนี้กล่องนี้ ลงมาเป็น หกจุดหก เดี๋ยวจะลงไปอีกเข็มยังไม่นิ่ง อ่าลงมาละน่าจะ อ่าเริ่มจะนิ่งแล้วแหละแต่ต้องรอ ถ้ารอเราเรามั่นใจว่าประมาณนี้อยู่ในค่าระหว่างที่เราต้องการ เราก็เอาปุ๋ยเติมเข้าไป ปุ๋ย A ปุ๋ย B แค่นั้นเองแล้วก็คนน้ำแล้วก็เอาผักมาลงปลูกได้เลย ง่ายๆนะครับขั้นตอนวิธีการผสมอ่าปรับค่า พี เอช ของน้ำความเป็นกรดด่างของน้ำก่อนปลูกผักสลัด ส่วนคลิปก่อนหน้านี้วิธีปลูกหรือวิธีเจาะกองโฟมต่างๆวิธีสำหรับการปลูกผักสลัดก็ไปเลื่อนดูคลิปเก่าๆได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับเราจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆสวัสดีครับ